สวัสดีค่ะ AP tarot by MukMuay นะคะ มาในสภาพ <laughs> หัวยุ่งนะคะ เพิ่งปิดร้านเสร็จ ร้านเล็กๆนะคะ mini mini นะคะ แบบร้านแบบบ้านนอกบ้านนอกนะคะ <laughs> ลูกทุ่ง country นะคะ โอเค ร้านนี้นะคะ จะทำ pick a card ในหัวข้อ มีคนบอกว่าอยากได้หัวข้อแบบใหม่ๆบ้าง ไม่อยากได้ energy นี้นะคะ แล้วก็นานแล้วเราไม่ได้ทำธาตุกันนะคะ เราก็จะมาทำธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ สี่ธาตุด้วยกันครึ่งปักแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันละกันนะคะว่าความรักการงานการเงินของคุณเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ วันนี้อาจจะไม่มี energy อะไรที่ตลกโปกฮานะคะ ก็ค่อนข้างวันนี้ I am serious <laughs> นะคะ ค่อนข้างจะเซ็งกับบรรยากาศของหน้าที่การงานนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วย หน้าที่การงานงานงานหลักแหละนะคะ โอเค ไม่ใช่งานอดิเรกนี้นะคะ เราจะมีไพ่คุณไม่ต้องดูหน้าไพ่หรอกเนาะ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ เราจะเรียงกันเลยนะคะ แล้วแต่ว่าหมอจะใช้การ์ดอะไรทำนายคุณ แต่ว่าที่หลักก็จะมีอยู่สี่ deck นี่แหละ นี่ deck ที่หนึ่ง คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ อันนี้ให้ดูเฉยๆ โชว์นะคะ สองไปแล้วเนาะ สามก็จะเป็นอันนี้นะคะ อ่า สาม พอปิดร้านเสร็จก็ขึ้นมาอัดให้คุณเลยนะ อ่า สี่ก็คืออันนี้นะคะ อ่ะ โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ที่แม่บอกว่าทำไมจัดห้องบ่อย จัดห้องบ่อยค่ะ เพราะฝุ่นมันเยอะนะ ฝุ่นมันเข้ามาจากหน้าต่าง ถ้าไม่เปิดก็ไม่ได้นะคะ ถ้าไม่เปิดก็ร้อน ถ้า ถ้า แต่ถ้าหนาวนอนหนาวช่วงแรกๆก็ปิดหมดเลยนะ พี่ออมนอนได้อะเออ หายใจออกได้ไงไม่รู้นะคะ แต่ถ้าเกิดเจอฝุ่นน่ะ จะตาย จะไอ จะระคาย เป็นคนแพ้ฝุ่น แพ้อากาศเย็น อากาศร้อนมาก เย็นมาก วันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้กินแคลเซียมนะคะ จะทำให้ร่างกายค่อนข้างหงุดหงิดนะคะ เพราะหมอบอกต้องกินตลอด แล้วเราก็กลัวว่ากินมากๆไปมันจะไปทำให้กระบุกระดูกบางนะคะ ลืมถามหมอมา ก็เลยหยุดกินดูนะคะ หยุดกินได้วันนี้วันที่สองแล้วนะคะ ลองหยุดกินดูแล้วก็พยายามแบบว่าที่นอนหล่นอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาต